โอเคล่ะ
โชคดีนะคะ
จ้าจ้าจ้า
เราก็ต้องได้เจอกันสักที่หนึ่ง ดูแลสุขภาพด้วย
โอเค ค่อยชิดแชทชิดแชทกันเนี่ย
นะ แน่นอนเราต้องชิดแชทกันแน่นอน
เออ
Good morning. Is that Mangrove Anantara Hotel, please? Yep. เช้านี้เราอยู่กันบนรถแท็กซี่ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงแรมอนันตราเพื่อที่จะไปพบเพื่อน เดี๋ยวจะไปพบด้วยเหตุผลอะไรนั้น จะได้เห็นกันค่ะ มาพูดถึงแท็กซี่ก่อน แท็กซี่ที่อาบูดาบี แท็กซี่ที่ดูไบ มีสี คือสีและตัวรถแท็กซี่จะแบบเดียวกันนะคะ แท็กซี่ที่นี่ก็จะมีสองแบบ แบบธรรมดาที่ซันกำลังนั่งอยู่ ก็คือเป็นรถเก๋ง แล้วก็แบบ Family ก็คือเจ็ดนั่งได้ประมาณเจ็ดคน รวมคนขับนะคะ ก็คือเจ็ดคน แล้วว่าพูดถึงราคาที่นี่เริ่มต้นด้วยห้าดิรัม แต่มันก็มีข้อกำหนดของเขาอีกว่าไประยะใกล้ๆ ถ้าเรานั่งไประยะใกล้ๆอย่างเงี้ย เราต้องจ่ายขั้นต่ำก็คือ สิบสอง ดิรัม เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งแท็กซี่ก็คิดไว้เลยค่ะว่าเราจะต้องจ่ายมากกว่า สิบสอง ดิรัม แล้ววันนี้สถานที่ที่ซันกำลังจะไปใช้เวลาประมาณ สิบแปด นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิบแปด นาทีซันจะต้องจ่ายในราคาเท่าไหร่ How much? Okay. One dirham. Thank you.
شكرا لاستخدامكم تواصل للمواصلات. الرجاء التأكد من استلام الفاتورة وأخذ جميع مقتنياتكم قبل مغادرتكم المركبة.
Thank you. Bye. Have a good day.
Yep. Uh, less sweet.
The sweet
Yes. Sun. S U N.
S ah okay sun.
Thank you. วันนี้มาเจอหนึ่ง
ว่าเอง
หนึ่งอัวเองอัวเองคือคำประจำของเขาสองเบลล่า
เบลล่ามิสอ่าอนันทลาแล้วก็ ยู เอ อี นะคะ
ที่เกริ่นไปว่ามาเจอกันด้วยเหตุผลอะไรก็คือคิดถึงสามเดือนไม่ได้เจอกันแล้วก็เย็นนี้เขาต้องเดินทางกลับเมืองไทย
ใช่
ไม่ใช่เย็นนี้สิคืนนี้
คืนนี้คืนนี้
คืนนี้เมือง ไทย
Last day ที่ ยู เอ อี
ไม่รู้จะได้มาเมื่อมาอีกเมื่อไหร่นะ
ตอนนี้ซันอะ plan อยากให้น้องบุ๋มอะไปทำงานที่มัลดีฟให้เบลกลับมานี่จัดการวางแผนหมดเลยนะให้วางแผนให้เบลกลับมาดูไบเมย์อยากจะไปประเทศไหนนะตุรกีเหรอโอเคก็แต่ละคนก็มีแผนแยกย้ายกันว่าจะไปที่ไหนที่บอกไปบุ๋ม
มาดูไบ
มันไม่ได้มีแผนหรอกแต่ก็คือก็ต้องมีแผนแหละเพราะว่าแบบนี้เนาะ
<laughs> โอเคก็คือตอนนี้กลับไปอยู่บ้านกันก่อน
ใช่
อยู่ที่ไหนมาก่อนสัมภาษณ์
อยู่ดูไบมาสองปี
แล้วก็มาอยู่อาบูดาบี
แล้วก็มาอยู่อาบูดาบีสองปีตอนแรกคิดว่าจะอยู่แค่สองปีตอนนี้ก็เลยมาสี่ปีแล้วเรียบร้อย
ให้เมาส์ประเทศนี้หน่อยอะ
แรกมาใหม่ๆใช่ไหมประเทศคิดว่าประเทศอาหรับอ่ะมันน่ากลัวใช่ไหมผู้คนแบบเออก็แต่งตัวไม่เหมือนเราใช่ไหมก็แบบ
อ่า อ่า
เออแบบเขาน่ากลัว
อ่า
ใช่ไหมแล้วพอมาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นไงก็คือแบบเขาก็น่ารักนะคนที่เนี่ยน่ารักก็เป็นมิตรดีวัฒนธรรมก็ไม่ได้ strict มากเนาะมันเหมือนกับว่าที่เนี่ยมัน
คือไม่ได้ไม่ไม่ได้
ก็เป็นเมือง
strict แบบที่เราคิดไว้ก่อน
เหมือนแบบ
ใช่
อืมเป็นเมืองเปิดแล้วแบบเป็น
มันค่อนข้างจะเปิด
เหมือน
มุสลิมที่เออเป็นเมืองมุสลิมที่เปิดแล้ว
อืม อ่ะยอมรับเลยว่าก่อนที่จะมาประเทศนี้เราทำการหาข้อมูลเนาะแบบเอ้ยกางเกงขายาวเสื้อขายาวฉันยอมรับนะว่าฉันมาตอนเดือนกันยาชุดนอนฉันยังเอาแขนยาวขายาวมาเลยแล้วเธอกันยาประเทศนี้เป็นยังไงไม่ใช่กันยาสิสิงหาฉันมาสิงหา
ใช่ หาโคตรร้อนเลย
ร้อน
โคตรร้อนเลยแล้วแบบนอนอ่ะไม่ใช่ผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วก็ปูบนบนที่นอนแล้วนอนเพราะว่าตอนนั้นที่มารูมเมทเขาไม่ให้เปิดแอร์ความรู้สึกแรกที่แบบว่ามาประเทศนี้แล้วพอมาอยู่จริงอ่ะมันต่างกันไหม
กันมากค่ะร้อน
ร้อน
ร้อนแบบร้อนมากจริงๆร้อนแบบผิวไหม้ผิวแสบ
ร้อนอาน้ำอาบ
ร้อนแบบอยู่ไม่ได้อ่ะ
อาบน้ำอาบน้ำเป็นไง
อาบน้ำคือแบบต้องวิ่งออกมาจากห้องน้ำอะ
อีกหนึ่งอย่างประเทศนี้คือร้อนไม่ใช่ร้อนร้อนมากร้อนแบบห้าสิบองศาเวลาอาบน้ำเนี่ยเหมือนที่น้องบอกก็คือ <laughs> ต้องวิ่งออกมาจากห้องน้ำเพราะว่าควันตอนนี้ก็ไปพักผ่อนที่บ้านก่อนแล้วก็จะไปตุรกีกันนะจ๊ะ เดี๋ยว อีกประมาณ สิบกว่านาที ก็จะต้องแยกย้ายกันแล้ว ขออวยพรละกันนะ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วเราก็จะได้เจอกันที่ไหนสักที่หนึ่งนะจ๊ะ เมืองไทย มาลดีฟ ดูไบ ตุรกี จะเป็นที่ไหนแหละ แต่เราก็ต้องได้เจอกัน ขอให้เดินทางปลอดภัย ยังไงเราก็ต้องได้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
เดินจับมือกัน สุขทุกข์ด้วยกัน หัวเราะร้องไห้มานาน ด้วยกันเท่าไหร่
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย ออกไปเรื่อยๆ จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป โชคดีโชคดีโชคดี ชีวิตอันเร่งรีบของเรา หลังจากเจอเพื่อนเสร็จ เราก็บึ่งตรงมาทำงานเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาสรุปค่าแท็กซี่นะคะ จากที่พักไปยังโรงแรมอนันตรา สี่สิบเอ็ด ดิรัม แล้วก็จากโรงแรมอนันตรามาที่เซนต์รีจิสซาริอัสก็อีก สี่สิบ ดิรัม รวมทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ดิรัม ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ค่าแท็กซี่วันนี้ วันนี้ก็ให้ดูชีวิตที่เจอเพื่อนๆ แล้วก็บวกกับ ระยะทาง ประมาณ สามสิบ นาที เป็นราคา หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รีบ ไปทำงานต่อ วันนี้เข้างาน สิบ โมง แล้วก็จะเลิกอีกทีก็โน่นเลยค่ะ เที่ยงคืนกว่าจะถึงบ้านก็เกือบจะตีหนึ่ง ชีวิตบอกแล้ววันนี้อีกยาวไกล นะครับ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป